แน่นอนนี่คือสคริปต์ภาษาไทยสำหรับวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ Suzuki Mehran รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ความยาวประมาณ เจ็ดร้อย คำรวมบทนำช่องด้วย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ช่องที่รวมข่าวสารรีวิวและอัปเดตใหม่ๆเกี่ยวกับรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ ถ้าคุณชอบรถยนต์และอยากติดตามเรื่องราวล่าสุดเกี่ยวกับวงการยานยนต์ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดต วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์ที่หลายคนอาจไม่คาดคิดว่าจะกลับมาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า กับ Suzuki Mehran รถยนต์รุ่นประหยัดในตำนานที่เคยได้รับความนิยมอย่างมากในหลายประเทศ โดยเฉพาะในแถบเอเชียใต้ Suzuki Mehran กลับมาในปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปจากเดิมพอสมควร แม้จะยังคงเอกลักษณ์ของรถขนาดเล็กกระทัดรัดใช้งานง่ายและเหมาะกับการขับขี่ในเมืองแต่การดีไซน์ภายนอกได้มีการปรับปรุงให้ดูทันสมัยมากขึ้น มีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวกระจังหน้าแบบใหม่และไฟหน้าเลดที่ให้ความรู้สึกหรูหรากว่าเดิม ในด้านของขนาดตัวรถ Suzuki Mehran สองพันยี่สิบห้า ยังคงความเล็กและคล่องตัวเหมือนเดิม เพื่อให้เหมาะกับถนนในเมืองและการจอดที่แคบ แต่มีการเพิ่มความสูงใต้ท้องรถเล็กน้อยเพื่อให้สามารถขับผ่านถนนที่ไม่เรียบได้ดีขึ้น โดยเฉพาะในบางประเทศที่ถนนยังไม่ค่อยดีนัก ในเรื่องของเครื่องยนต์ Suzuki Mehran สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้เครื่องยนต์ขนาดเล็กแบบ แปดร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร แต่มีการพัฒนาเทคโนโลยีภายในให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ทั้งในเรื่องขององค์การประหยัดน้ำมันและการปล่อยมลพิษที่น้อยลง ตอบโจทย์เรื่องความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้ดีกว่ารุ่นก่อนๆ เกียร์ยังคงมีให้เลือกทั้งแบบธรรมดาและแบบอัตโนมัติแต่ในปีนี้ Suzuki เพิ่มเกียร์ ซี วี ที เข้ามาในบางรุ่นย่อยเพื่อให้ขับขี่ได้ลื่นไหลมากขึ้น เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่มองหาความสะดวกในการเดินทาง ด้านภายในห้องโดยสาร Suzuki Mehran สองพันยี่สิบห้า ถูกปรับโฉมให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น แม้จะยังคงเป็นวัสดุที่เน้นความประหยัดต้นทุน แต่ก็มีการจัดวางอุปกรณ์ต่างๆให้ใช้งานได้สะดวกมีหน้าจอสัมผัสขนาดเล็กสำหรับระบบ Infotainment รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธและ ยู เอส บี แม้จะไม่มีอุปกรณ์หรูหราเหมือนรถรุ่นใหญ่ แต่ Suzuki Mehran สองพันยี่สิบห้า ก็มีจุดเด่นที่ความเรียบง่ายไม่ซับซ้อนเหมาะสำหรับคนที่มองหารถราคาประหยัดที่ซ่อมง่ายและดูแลรักษาไม่ยุ่งยาก ในด้านของความปลอดภัยแม้ว่าเมรานจะไม่ใช่รถที่มีระบบความปลอดภัยขั้นสูง แต่ในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็มีการติดตั้งถุงลมนิรภัยด้านหน้าสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ระบบเบรก เอ บี เอส และระบบแจ้งเตือนเข็มขัดนิรภัย ซึ่งถือว่าเป็นก้าวที่ดีของรถในกลุ่มราคาประหยัด สำหรับราคานั้นซูซูกิยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการในทุกประเทศ แต่จากข้อมูลเบื้องต้นราคาเริ่มต้นของ Suzuki Mehran สองพันยี่สิบห้า จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ถึง สองแสน บาทไทย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เข้าถึงง่ายมากๆสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นมีรถคันแรก หรือใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไป สรุปแล้ว Suzuki Mehran สองพันยี่สิบห้า เป็นรถที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถยนต์ขนาดเล็ก ใช้งานง่ายประหยัดน้ำมันและมีค่าบำรุงรักษาต่ำแม้จะไม่มีฟีเจอร์หรูหราเหมือนรถรุ่นใหม่ๆ แต่ก็มีความน่าใช้งานในแบบของมันเอง และด้วยราคาที่ไม่แพงเกินไปจึงน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับหลายคน แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับ Suzuki Mehran สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่นี้ คิดว่ามันคุ้มค่าหรือไม่หรือมีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณอยากให้ปรับให้เหมาะกับแนวช่องของคุณมากขึ้น หรือมีสไตล์การพูดเฉพาะบอกได้นะครับ